ความหมายอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะ นึกไม่ถึงแต่ที่อยากจะนำเสนอก็คือว่า พระองค์น่ะ เป็นปราชญ์
อืม
ครับ
เป็นปราชญ์ของแท้
ครับ
ปราชญ์ของแท้นี่ฮะชุดนั้นคือเพื่อยืนยันนี่ขนาดที่พูดสดเนี่ย
เอามาโชว์เลย เอามาโชว์ อ่า
ผมเอาให้พี่เข้ามาดูว่าเฮ้ย
สุดยอดเลยนะ
มีชุดแดงอยู่ท้ายรถเลย
โอ้โห
นี่ฮะชุดแดง
รอระเบิดอ่ะ
ตอนสมัยก่อนเนี่ยผมเคยสวนสนามตอนเป็นนักเรียนนายร้อยด้วยนะครับแล้วก็นี่ตอนเป็นผู้บังคับกอง
โอ้
โอ้
พัน
พี่เบิร์ดรู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ฮะ โอ้โหผม
ภาคภูมิใจมาก
ภูมิใจผมรู้สึกว่า สิ่งที่
โอ้
สวยมากเลยอ่ะ
ผม
ภาพในกี่ปีแล้วพี่เบิร์ด
ภาพนี้น่าจะประมาณ
โอ้หล่อมากเลย
เกือบ10 ปี
สวยมากเลยอ่ะ
ครับเกือบ10 ปี อันนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดราชวัลลภ
อ่า
นะครับชุดราชวัลลภ
ซึ่งจะใส่แค่เฉพาะช่วงวันอย่างนี้เท่านั้น
ใส่เลยไหม
ใช่ครับใช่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 
ใช่ไหมคะ โอ้สวยมากเลยเนาะ
อันนี้ก็แกะเครื่องหมายออกไปแล้วครับ
อืมอืม
โหภาคภูมิใจ
โชว์นี่หน่อยโชว์นี่
เนาะ
ไม่เป็นไรทีนี้ผมเล่าต่อ
ค่ะ
นะผมเล่าต่อคือว่า ความเป็นปราชญ์ของพระองค์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเราเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ย ครูบางคนเก่งนะพี่ แต่ว่าเวลาสอนเราสอนไม่รู้เรื่อง ถ่ายทอด
อ่าถ่ายทอดไม่ได้
ทำเรื่องง่ายๆบางทีก็เป็นเรื่องยาก หรือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องยากกว่า แต่มาดูว่าสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเราคือพระองค์เป็นปราชญ์ของแท้คือทำเรื่องยาก ให้เป็นเรื่องง่าย
อ่า
แล้วก็ปฏิบัติได้จริง นะเรื่องหนึ่งก็คืออย่างนี้ เวลาน้ำเนี่ย พระองค์บอกว่าน้ำในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มันระเหย วันละ1 เซนติเมตรน้ำบนผิวน้ำเนี่ย ระเหยวันละ1 เซนติเมตร สิ่งที่ถามว่าพระองค์ต้องใช้ศาสตร์เรื่องอะไรโอ้โหมันใช้หลายศาสตร์วิทยาศาสตร์ว่าถึงต้องคำนวณแล้วว่าน้ำในเมืองไทยเนี่ยระเหยวันละ1 เซนติเมตรหลังจากนั้นก็คำนวณต่อครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยใน1 ปี
อร่อย
น้ำมันต้องระเหย
อืม
สมมติว่า300 วันก็แสดงว่าปีนึงน้ำต้องระเหย300 เซนติเมตร
อืม
นั่นหมายความว่า น้ำเนี่ยเกิดมันน้ำ300 เซนติเมตรเนี่ยคือ
ประมาณ3 เมตร
3 เมตรอ่ะ ดังนั้นเป็นที่มาว่าถ้าเราขุดบ่อน้ำเนี่ยลึกแค่3 เมตรอ่ะ คุณจะไม่มีน้ำใช้ทั้งปีเพราะสิ่งที่พระองค์ทำเรื่องสถิติอีกก็คือว่าน้ำในเมืองไทยเนี่ย ฝนจะตกประมาณ50 วัน แล้วฝนไม่ตกอีก300 วัน
อืม
ทำยังไงเพื่อเราจะสามารถใช้น้ำให้ตลอดได้ทั้งปี ดังนั้นพระองค์จึงพระราชทานวิธีการง่ายๆคือคุณต้องขุดบ่อให้ลึกกว่า3 เมตรครับ อย่างน้อยต้องขุดลึก5 เมตร
อืม
เพื่อให้น้ำมันมีมากกว่า3 เมตรแล้วเราก็จะได้ใช้น้ำตลอดทั้งปีนี่แค่นี้เองครับ
อืม
เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายแต่กว่าจะมาว่าที่มาของการขุดบ่อลึก5 เมตรอ่ะ เราใช้ศาสตร์หลายศาสตร์นี่แหละครับคือปราชญ์ขีดความสามารถที่พระองค์พระราชทานมาให้ เกษตรกรขุดบ่อ5 เมตร
เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
ครับ